โดนแล้วครับพี่น้อง โดนแล้ว โดนแล้วครับ โอ้ เต็มปากเลย พุ่น บ่ติดเลยพี่น้อง เต็มปากเต็มคำเลยวะ พุ่น ชิงหลิว ชิงหลิว โดนแล้ว โดนแล้วนี่ เต็มปากเต็มคำเลยพี่น้อง โดนแล้ว พุ่น กลืนลึกขนาดเลย มันมาแล้วพี่น้อง มันมาแล้ว เต็มปากเต็มคำเลย โดนเต็มๆ แล้ว โอเคครับพี่น้อง มันมาแล้วครับผม ใช้เบ็ดเจ้าคันหนึ่งอยู่ไส อยู่พุ่นบ่ อยู่หั่นคันหนึ่ง
เอาไว้ซ้ายขวามันจังเบิ่งง่าย
โอ้ อยู่หั่นคันหนึ่ง อยู่นี่คันหนึ่ง
แม่น
โอ้ รอติดตามเด้อพี่น้อง รอติดตามครับผม โอ้ย พุ่น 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 มันขึ้นน้ำพุ่น
เดี๋ยวมันก็มา มันบ่เข้าฮ่มหยังไปไส มีฮ่มเดียวเท่านี้เห็นไปนี่
พุ่น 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 พุ่น
ปลากำลังมาเด้ มันก็แดด น้ำมันก็ใสเห็นบ่
เออ เออ พุ่น พุ่น
ปลามาแต่ทูน ปลาอยู่ดอกกันมาเรื่อย ปลาเข็ง
โดนแล้วครับ โดนแล้ว โดนแล้วครับ สวยๆ เลยพี่น้อง นี่ครับผม แต้มแรกแหกหมาน โดนแล้วพี่น้องเอ้ย แต้มแรกครับผม สวยๆ เลย ดูเลยครับ สวยๆ เลย แต้มสองครับพี่น้อง แต้มสอง มาแล้ว แต้มสอง แต้มสอง แต้มทอดกรอบพี่น้อง ทอดกรอบใส่นี่ ใส่ทอดกรอบเลย แต้มสองครับผม รอติดตามต่อไป ลุงไซส์พอดีเลยเนี่ย นี่ โอ้ไปหางแดงเลยตัวนี้ นี่ไซส์นี้เยอะนี่ไซส์นี้ โอ้ ไปสามตัวสี่ตัวแล้วเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมตรงนี้ที่เดียว โอ้โหมันหมาแล้วครับพี่น้อง โอ้ ลุงได้สี่แต้มโอ้ตัวกำลังดีเลยเนี่ย มัน โอ้กินลึกขนาดเลย กินลึกแห้ง กินลึกเลย กินลึกเลยตัวนี้ ใส่สวยๆครับผม แต้มแรกของวันนี้ ขึ้นมาโซ่บ้าง
เห็นมันบอนได้ยกใส่จะได้ลากมาใส่
ไปแล้ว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  ไปแล้วพี่น้องไปแล้ว
เห็นมันบอนได้ลากมาใส่ว่าหัน
โอ้หลากงามขนาดเลยวะ
มันอยู่ว่ามันลากเตือนไปกัน
หลากสวยงาม
แต่ว่ามันอยู่ไอ้เฮาว่ามันลากเตือนปานนี้ว่าซั่น
สวยงามเลยวะ
ไปเข็งไงเนี่ยปูเนี่ย
พุ่นพุ่น
อันนี้เขาฟังไปเข็งเหมือนกันพอจะไปตรง วันจะหอดฟังสิเอาก้อนนี่เนี่ย
เอา
เดี๋ยวให้มันเน่ากัน ตัวเก่าไข่ตัวนี้ละ
ถือแล้วถือแล้วนั่น
ลุงกับว่าตัวนี้ละเนี่ย
ถือแล้ว
เดี๋ยวแต่มันตัวใหญ่มันฟ้องขวบ
ถือแล้วถือแล้ว พูดไปพูดแล้วพี่น้องไปพูดแล้ว มันถืออะไรปลามันคนละตัวใช่ไหม
เดี๋ยวโอ้ปกครองงามเลย
เอา
มันหลอนกับว่าเป็นหยังมันจะได้ทำไมมันกินเนี่ย
มาแล้ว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 
หลอนกับว่าเป็นหยังมันจะมันได้กินเนี่ยนะ นั่นมันไม่กินทุกตัว
พูดไปพูดแล้วพี่น้องไปพูดแล้ว ฝนตกลิ้น เอา
เดี๋ยวใจเย็นๆเอาอยู่ เป็นหยัง
อยู่เลยมันบ่นี่
เอาให้อยู่มันอยู่ให้กินนะ
เอารุ่นเบิ่งพี่น้องรุ่นเบิ่งลุงว่าเอาให้อยู่เลยว่าซั่น
เพราะว่ามันตัวแรกไปอย่างมันหลุดก็ตัวบ้านหลุดนะ
เออ
มันบ้านเด็กก็บ่เป็นหยังนะมันจะมันไม่กินอีก
ไปพูดแล้วไปพูดแล้ว
แต่ความบอกขึ้นถึงง่ายยิ่ง ปลาคอไง
โอ้โหโอ้ พี่น้องลุ้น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 โอ้ โอ้โอ้ จอดเด็ดเลยวะอุ้ย
เอาดู
หันมาหันมาหันมา ลุง หันมานี่เอ้ย
มันสิรุดลงน้ำ
เอาแล้ว โอ้โห
ให้มันกลืนเลยมันจังอยู่
ในจังสี่แม่
ตัวนั้นใหญ่กว่านี้ได้บ่หันเนาะ
จังเลยพี่น้องบัดนี้
ว่ามันตัวเดียวกัน
เอาเก็บปลากันแล้วกินเบ็ดอุ้ยอ้วนตับเลยวะ
ปล่อยให้กลืนเลย จับให้ลุงนะลุงเสียหน้ามาปลด
อ้วนอ้วนอ้วนพี่น้องอ้วนขนาดเลย
โอ้ยปนแสบปนยังเหมือนตัวซ้ำนี่
อ้วนเลย โอ้ปลาอ้วนดีขนาดเลย
ตัวได้ปลาแดงแต่ก็ได้มาได้ขั้นตกน้ำ
โอ้โหอ้วนตับเลยวะ ลุ้นแต้มต่อไปครับพี่น้อง มันมาแล้วครับผม นั่นแหละครับ
มันตัวนี้แหละวนของลุงยศมากินเนี่ยตัวปล่อยตัวซ้ำนี่แหละ
โอ้ย
น้ำมาเศร้าหลายเลย
พี่น้อง
ผมไม่นับ เขาไปใช้น้ำหน้าน้ำร่ำแบบน้ำตัวซ้ำนี่ได้กี่เลย
เบิ่งพี่น้องเบิ่งปลา โอ้ย
เราไปดูที่มาแต่
งึดไหล ตัวปลา <laughs>
มันคือแขกเลย
โอ้ มันซับนิ้วมือพอดีนี่
ซับนั่นแหละเนี่ยมาเอาปลาขอดน้ำมันแก้น้ำ นี่ก็น้ำบวก น้ำแก่กระแทกนะ โอ้ตัวแม่ได้ไข่เต็มท้อง
อ๋อพี่น้องมันมาแล้ว
ตัวแม่
เนื้อกุ้งเนื้อกุ้งเนาะลุงเนาะ
แม่ตัวแม่นี่ไข่เต็มท้องเลย
ไข่เต็มท้องเลยบัดนี้
โอ้หนักมันแล้วมันดิ้นหนักมันแล้วอ้วนดี
อ๋อ หนักตึงเลยวะ เดี๋ยวหาหมูมันพี่น้องว่าจะได้
กำลังมามันก็มาหอดพี่น้อง
ได้เติมบ่ โอ้ยตัวงามขนาดเลย งามครับ รอเตรียมต่อไปครับผม เอาลุ้นกันพี่น้องลุ้นกันครับผม
ยางไปทางคุณรถต้องเห็น ยางไปทางคุณ
ลุ้นกันลุ้นกัน
นะ ตอดมาแล้วป๊อบแป๊บ แบบว่าบ่ตามเงียบปานไหน ใครๆก็ว่าขี้ข้านกินเงี้ยนะยานเพิ่นยาน นั่นน่ะเห็นบ่น่ะ เนี่ยแล้วมันได้จมแล้วมันได้ลากแล้ว อันนี้มันบ่ได้ลากเนาะมันตอดซื่อๆยกขึ้นกระรุดแล้ว ต้องให้มันอมแลน กันตอนนี้บ่นั่น
ฮะ
มันอยู่หม่องเก่าแล้วมันปล่อยเสือ
ปล่อยบ่
เออ แต่มันไปเสียกมันตึงตึงไปเรื่อยเด้อ
โอ้ย
เดี๋ยวมันได้กินเงี้ยบ่มีปัญหา มันบ่ไป ถ้ามันไปเสียกมันสิตึง มันก็แนมสนเสียกยังบ่ตึงมันอยู่หม่องเก่า มันลงไปแล้วมันก็วางเลย เดี๋ยววันนี้ละมึงจะเอาขึ้นในเบื้องมัน ยังมาไก่เบ็ดนะ เบ็ดกับคมคมเลยเฮ็ดได้อาทิตย์เดียวเนี่ย มันอยู่ได้เป็นเดือนมันได้เบ็ดนี่